บิกินี่รันพัทยาครั้งที่ แปด แจ็คกับจอยก็ได้มีโอกาสมาร่วมทำงานเบื้องหลังในครั้งนี้นะคะ และนี่คือบรรยากาศของงานที่เอามาฝากค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะคะ ที่จอยได้มาทำงานร่วมกับ Bikini Run พัทยา ซึ่งแบบว่าก็ตื่นเต้นมากๆ บรรยากาศงาน Bikini Run ปีนี้ก็สดใสแล้วก็เต็มไปด้วย energy ดีๆ ของเหล่านักวิ่งจากทั่วทุกที่เลยนะคะ จากที่เห็นนี้คือมีทั้งไทยแล้วก็ทั้งต่างชาติเลยค่ะ และปีนี้ก็เป็นปีที่ แปด แล้วนะคะ ที่ทางเซ็นทรัลพัทยาได้จัดงานนี้ขึ้นมา ปีหน้าใครสนใจมาร่วมงานวิ่งก็อย่าพลาดนะคะ งานนี้มีความสนุกตรงที่ทุกคนสามารถเป็นตัวเองได้เลยเต็มที่แต่งตัวจัดเต็มมาได้เลย โรงแรมโอโซก็เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ที่พักของปีนี้ จอยเองประทับใจกับห้องพักและการบริการมากๆเลยค่ะ ห้องที่จอยได้ก็จะเป็นห้อง Ocean View นะคะ โชคดีมากๆเลย วิวสวยและบรรยากาศดีมากๆ ยิ่งตอนเย็นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ พระอาทิตย์ตกและเห็นวิวหาดพัทยาแบบนี้คือแบบว่า อุ๊ย ดีมากเลยอะ ตอนช่วงที่จอยมาอากาศกำลังดี มีเซนส์ของลมหนาวเบาๆนะคะ นุ่มมาก นุ่มมากจริงๆ คือดีมากเลย วันที่จอยมานะคะ ทางโรงแรมก็มีตลาดนัดเปิดท้ายขายของพอดี และก็มีแค่หนึ่งครั้งต่อเดือนเท่านั้น แล้วก็ของส่วนใหญ่ที่มาขายในงานก็จะเป็นงานคราฟต์เก๋ๆที่ทางมูลนิธิต่างๆ และทางมหาวิทยาลัยได้นำมาขายนะคะ นอกจากจะมีงานคราฟต์เก๋ๆแล้วก็ยังมีของกินอีกนะคะ ทุกคนก็สามารถมาเดินเล่นตรงนี้ได้ อยากอยู่ที่นี่ต่อนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องไปแต่งตัวแล้วก็ต้องไปทำงานแล้ว <laughs> ไปก่อนนะ ต้องรีบไปแล้วอะ อยากมีเวลามากกว่านี้มากๆเลยอะ ฝากกดติดตาม Jakk&Joy ด้วยนะคะ